วิธีการสานตั๊กแตน จากใบมะพร้าว เริ่มต้นนะคะนักเรียนเราควรจะเลือกใบมะพร้าวที่มีช่วงทางใบยาวๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำหัวของตั๊กแตนก่อนนะคะวิธีการทำหัวตั๊กแตนนะคะพับใบมะพร้าว นะคะหงายด้านใบมะพร้าวขึ้นแล้วก็พับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะเสร็จแล้ว พับ นะคะพับตามลักษณะของสามเหลี่ยมด้านเท่า นักเรียนอาจจะพับประมาณสักเจ็ดรอบ นะคะพับทบไปตามสามเหลี่ยมประมาณเจ็ดรอบ นะเสร็จแล้วนักเรียนก็ตัด นะแล้วเก็บปลาย นะคะอันนี้จะเป็นหัวของตั๊กแตนเราเตรียมไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะทำส่วนที่เป็นปีกตรงนี้นะคะ พับใบมะพร้าวความยาวตรงนี้ประมาณห้านิ้วนะคะประมาณห้านิ้ว เสร็จแล้วนักเรียนก็ตัด ตรงปีกนี้เราสามารถตัดตกแต่งถ้าเราอยากให้สั้นกว่านี้นะคะตัดตรงโค้งพับสันทบแล้วก็ตัดนะคะด้านนี้จะเป็นด้านบนของปีก ตั๊กแตนนะคะด้านนี้จะเป็นด้านล่างนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือเราเตรียมไว้ นะคะก็จะได้ ส่วนที่เป็นหัว ส่วนที่เป็นปีกนะคะ ขั้นตอนต่อไป นะคะเราจะเริ่มสานตัวตั๊กแตนนะคะก็เลือกใบมะพร้าวที่มีใบยาวๆนะคะวิธีการเริ่มต้น นะคะตัดตรงส่วนที่เป็นหางก่อน นะคะด้านท้ายด้านหาง นะคะ พอตัดสวยงามแล้วเราก็ ใช้อุปกรณ์นะใช้กรรไกรหรืออาจจะเป็นคัตเตอร์ก็ได้ นะคะตัดออก นะตัดโคนออก นะคะในการทำตั๊กแตนเนี่ยเราอาจจะเริ่มตัว เริ่มก้นเนี่ยนะคะอาจจะเริ่มจากตรงส่วนที่เป็น โคนของก้านมะพร้าวก็ได้หรือปลายก็ได้นะคะแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะแต่ครูครูจะเริ่มจากตรงที่เป็นปลายใบมะพร้าวนะคะ นะเราแล่เราตัดนะคะเฉือนออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะเหลือตรงนี้ไว้ประมาณห้านิ้วนะคะคราวนี้ครูจะเริ่มต้นสานนะคะ เพื่อให้ตั๊กแตนนั้นคงรูปสวยงามนะคะนะเราก็จะพับตรงนี้พับก้านพับก้านมะพร้าวลงไป นะคะพับก้านมะพร้าวลงไปนะตรงนี้ประมาณห้านิ้วลักษณะของตั๊กแตนจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ยาวตัดออกซะหน่อยเกะกะนะคะวิธีการเริ่มต้นที่เราจะทำเราจะเริ่มสานแล้วนะคะ นักเรียนจับคว่ำใบมะพร้าวขึ้นลักษณะนี้นะคะก็จะมีก้านมะพร้าวนะคะแล้วใบมีสองแถบเราจะเริ่มต้นจากแถบขวานะคะ เอาใบมะพร้าวแถบขวามือนะคะขวามือนักเรียนอ้อมด้านล่าง นะอ้อมด้านล่างแล้วสอดลงช่องของตัวมันเอง นะคะแถบขวาเริ่มต้นจากแถบขวา นะคะจะทำเป็นปล้องนะคะต่อไปเริ่มแถบซ้าย นะเริ่มแถบซ้ายอ้อมด้านล่างใบมะพร้าวอ้อมด้านล่างแล้วก็สอด สอดลงแถบซ้ายตรงช่องของตัวเขาเองนะคะจะเป็นลักษณะนี้ นะคะพยายาม คงรูปของ ใบมะพร้าวของตัวตั๊กแตนให้มันลงข้างล่างเราอย่าไปหงายขึ้นอย่างนี้มันจะกลายเป็นแมงดามันก็จะไม่สวยมันจะแบนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็กลับมาทำแถบขวาอย่างเดิมนะคะโดยพับนะคะพับใบมะพร้าวขึ้นให้พอดีกับให้พอดีกับฐานด้านล่างของใบมะพร้าวตรงนี้นะคะให้พอดีนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้ใบมะพร้าวหงายขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ใบมะพร้าวนั้นขนานคู่ไปกับตัวก้านนะคะขนานคู่ไปกับตรงนี้เสร็จแล้วก็พับเหมือนเดิมค่ะอ้อมด้านล่างของก้านมะพร้าวนะคะเนี่ยอ้อมด้านล่าง นะคะแล้วก็สอดไปที่ช่อง ของตัวเขาเองนะคะก็จะได้เป็นปล้องแถบขวา นะคะ ต่อไปเราจะทำปล้องแถบซ้าย นะคะปล้องแถบซ้ายพับขึ้นนะคะสังเกตดูครูจะพับพับขึ้นเนี่ยพับให้เท่ากันกับตรงนี้ทำให้เรียบนะคะปล้องจะสวยนะคะขั้นตอนต่อไปก็พับใบมะพร้าวให้ขนานไปกับก้านนะคะเสร็จแล้วทำเหมือนเดิม นะสอดลงด้านล่าง นะคะช่องของแถบซ้ายของของของตัวเขาเอง นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนะตั๊กแตนที่สวยนะคะจะทำปล้องอย่างนี้ประมาณสามในนี้เราได้ปล้องที่หนึ่งแล้วนะคะ ดึงให้ใบมะพร้าวตตึงให้สวย นะคะดึงให้ตึงให้สวยต่อไปเราจะใช้ปีกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะคะนี่นะคะปีกที่เราเตรียมไว้ครั้งแรกนะคะนะเอาด้านสันทบหุ้มข้างล่างค่ะ นะคะหุ้มข้างล่างแบบนี้แล้วก็จับไว้นะคะจับไว้ด้วยมือซ้ายนะคะ ขั้นตอนต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะพับขึ้น นะคะเมื่อกี้เราเพิ่งได้ไปปล้องเดียวตอนนี้เราต้องการทำอีกสองปล้องนะคะ นะพับขึ้นไปแล้วก็พับให้ใบมะพร้าวขนานไปกับก้านอ้อมข้างล่างแล้วก็สอดลงตรงช่องของตัวใบมะพร้าวของเขาเองแถบขวา นะคะต่อไปทำแถบซ้าย พับขึ้น นะคะขนานไปข้างหน้านะคะ จับลงข้างล่าง แถบซ้าย แถบซ้ายนะคะจัดให้สวยนะคะตั๊กแตนจะสวยก็ต่อเมื่อเราทำให้ปล้องแต่ละปล้องนั้นชิดสนิทนะคะ ได้สองแล้วนะคะต่อไปเป็นปล้องที่สามปล้องสุดท้ายก็พับขึ้นแล้วก็พับเฉียงไปข้างหน้านะคะเฉียงข้างหน้าเสร็จแล้วก็เอาปลายสอดลงช่องของตัวเขาเอง นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปทำอีกแถบหนึ่งอีกปล้องหนึ่งก็เหมือนกันค่ะนะพับขึ้นแล้วก็พับเฉียงไปข้างหน้านะคะเสร็จแล้วก็จับอ้อมแล้วสอดลงตรงช่องของตัวมันเอง นะคะ สอดลงตรงช่องเสร็จแล้วดึงให้ตึงค่ะ นะคะเราตกแต่งให้สวยนะคะตั๊กแตนตอนนี้ตั๊กแตนได้เป็นลำตัวมีปีกแล้วนะคะส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นขานะคะ ต่อไปเราจะทำหัวนะคะเมื่อกี้หัวเราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาหัวตั๊กแตนอันนี้เสียบเข้าไปนะคะทีนี้ตรงนี้มันยังเสียบไม่ได้นะคะเราตัดให้แหลมก่อน นะตัดให้แหลมเสร็จแล้วก็เอาด้านปลายแหลมเสียบ ที่หัวตั๊กแตนนะคะหัวของครูอันนี้จะเล็กไปนิดนึงเดี๋ยวเราตัดตกแต่งซะหน่อย นักเรียนอาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยเป็นเข็มหรืออาจจะเป็นปลายกรรไกรเป็นปลายมีดนะคะ นะช่วยเสียบมันจะได้แน่นขึ้นได้เร็วขึ้น มันเป็นสันทบก็คงจะเสียบยากหน่อย ได้แล้วนะคะ อันนี้มันจะเริ่มคลายเราตกแต่งให้ดีก่อนที่จะดันหัวไปให้ชิด นะคะ ก็จะได้เป็นเป็นตั๊กแตนละนะคะเป็นตัวมีหัวนะคะขั้นตอนต่อไป นะก็จะทำขานะคะขาเนี่ยก็คือส่วนที่ใบมะพร้าวจะอยู่ด้านล่างนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้เราจะแบ่งขาเนี่ย ที่มันมีอยู่สองใบมะพร้าวมีอยู่สองแถบเนี่ยนะคะแบ่งให้ได้เป็นสี่ชิ้น นะคะชิ้นหนึ่งแถบหนึ่งเนี่ยแบ่งตัดสี่นะคะ อันนี้แบ่งสองและตัดให้ชิดเลยนะคะ ต่อไปแบ่งอีกสอง ตัดใบมะพร้าวเพื่อจะสานเป็นขาตั๊กแตน อ่าเสร็จแล้วนะคะแถบ แถบนู้นนะคะต่อไปมาทำอีกแถบหนึ่ง แบ่งสอง นะคะ แบ่งอีกครั้งหนึ่ง เป็น สามนะคะ ก็จะได้เป็นข้างละสี่ นะคะ ข้างละสี่เป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้วิธีการสานขาตั๊กแตนนะคะสานขาตั๊กแตนซึ่งมันมีข้างละสี่แบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งแถบขวามือนะคะ วางข้างล่างจะวางข้างล่างหรือข้างบนก็ได้มันจะสานลายขัดนะคะ วางข้างบนก็ได้นะคะข้างบนนะคะลงล่างขึ้นบน ลงล่างไขว้มาทางแถบซ้ายนะคะ ต่อไปเส้นที่สองแถบขวานะคะลงข้างล่าง ขัดบน ลงล่างขัดบนนะคะเส้นที่สอง นะคะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ข้างบนลงข้างล่างมันจะไขว้มาแถบทางซ้ายมือ นะคะต่อไปเส้นสุดท้าย ขัดข้างล่าง ข้างบน ข้างล่างข้างบนก็จะแยกลักษณะนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสานลายขัดหนึ่งธรรมดานะคะ ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขัดไปเรื่อยๆนะ ก็ดึงให้ชิด นะส่วนนี้ก็จะเป็นขาตั๊กแตน นะคะ ต่อไปพับเพราะขาตั๊กแตนมันจะต้องมีด้านหน้าขึ้นข้างหน้าด้วยนะคะ พับจากข้างล่างขึ้นขึ้นไปพับตรงที่เรามันสามารถจะขัดกันได้ นะคะ พับ เสร็จแล้วสอดนะคะ มันยังสอดไม่ได้เราตัดแหลมนิดนึง ตัดให้ปลายมันแหลม สอดเก็บ อันนี้นะคะก็จะเป็นสอดแถบนี้ สอดแบบนี้นะคะ อันนี้สอดขึ้นข้างบน นะคะอันนี้สอดลงข้างล่างนะอันนี้ก็จะได้ละเป็นขาตั๊กแตนนะคะ นะก็จะขึ้นข้างหน้าสองอย่างนี้นะคะนี่ นะ คราวนี้ตรงด้านด้านก้นนะคะก้นซึ่งจะเป็น ใบมะพร้าวแบบแหลมๆอย่างเงี้ยนะคะนะเป็นหางแหลมๆอย่างนี้นะคะขั้นตอนวิธีการทำนะคะวิธีการทำเราก็อาจจะเอาใบมะพร้าวที่เหลือนะคะที่เราแล่ก้านออกแล้วนะคะนะม้วน นะคะม้วนเล็กๆนะคะเริ่มต้นจากการม้วนเล็กๆนะคะแล้วค่อยๆผ่อนให้มันใหญ่ขึ้น นะค่อยๆผ่อนมือให้มันใหญ่ขึ้น จัดเกลียวให้สวยๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการยาวแค่ไหนเกลียวยาวก็จะได้สวยขึ้น นะคะแค่ม้วนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเราดูแล้วว่ามันสวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ วิธีง่ายๆนะคะอันนี้เป็นส่วนที่เป็นก้นตั๊กแตน นะคะตัดซะหน่อย ตัดปลายให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราอาจจะใช้หนังยางสีเขียวนะคะหนังยางสีเขียวรัดหรืออาจจะใช้ด้ายนะคะด้ายสีเขียวรัด ครูใช้ด้ายสีเขียวรัดนะคะ ใช้หนังยางหนังหนังยางเนี่ยหนังสติ๊กรัดก็ได้ เสร็จแล้วก็คล้องพันให้แน่น ตัดให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้เป็นส่วนที่เราจะใช้สำหรับทำเป็น ก้นตั๊กแตนนะคะอันนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามาเสียบนะคะตรงนี้เรามีก้านที่เหลืออยู่ตอนที่เราขึ้นต้นนะคะเราตัดซะหน่อย ตัดให้มันแหลมๆนะคะตัดก้านตรงนี้ออกให้แหลมๆเสร็จแล้วก็เอาก้นสวมลงไปนะคะ สวมลงไปนะคะมันก็จะพอดีนะคะ ตัวอาจจะยาวไปนิดนึงนะคะถ้าตัวมันยาวไปเราก็ตัด ตัดแต่งใหม่ได้นะคะไอ้ตรงท้ายมันข้างล่างมันยาวไป เสร็จแล้วก็ใส่ เสร็จแล้วก็ใส่นะคะก็จะได้เป็นตั๊กแตนนะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะทำที่สำหรับแขวนนะคะที่สำหรับแขวนวิธีการทำที่แขวนนะคะก็เจาะนะคะเจาะจากข้างหลังนะคะก็จะทิ่มไปที่ตรง ตรงที่เป็นลำตัวแล้วก็โผล่ตรงด้านด้านหลังที่เป็นขานะคะเป็นแบบนี้นะคะหงาย นี่เราอยากทำให้มันแขวนได้นะคะมีก้านสำหรับถือนะคะ มันทำได้หลายวิธีนะคะเราอาจจะใช้ลวดก็ได้นะหรือจะทำแบบลักษณะแบบอย่างที่กำลังที่ครูกำลังทำนี่ก็ได้นะคะดึงลงไปนะคะ พอดึงเสร็จเรียบร้อยนะคะตั๊กแตนนะเราก็รัด